Yeah, การ์ดใบเล็กในมือของฉัน สะท้อนความฝันวัยเด็กที่สดใส
มาครับทุกคน ห่างหายกันไปนานเลยนะครับ เรามาพบกันอีกครั้งนะครับ กับการรีวิวการ์ด big card ของเซนต์เซย่านะครับ เรามาดูกันนะครับว่ารอบนี้เราจะได้ การ์ดใบไหนกันนะครับ ไป จากต้นคลิปนะครับจะเห็นว่า บนชั้นเนี่ยนะครับจะมีกล่อง อยู่เพียบเลยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ ไปตามนะครับไปตามก็เลย เต็มอยู่บนชั้นแบบนั้นนะครับ นานๆทีนะครับ มาลุ้นพร้อมกันนะครับว่าใบนี้ SSR จะออกหรือเปล่านะครับ SSR จะออกไหม แต่มี2ใบนะครับ ถ้า2ใบแบบนี้น่าจะยากแล้วนะครับ มาลุ้นกันกับใบที่1ครับ ธรรมดานะครับ และ ว้าว ออกใบใหญ่ไปแล้วนะครับ ถ้าออกใบใหญ่ก็แน่นอนครับก็คือ ไม่ใช่ออกใบเล็กนะครับ ถ้าออกใบเล็กใบใหญ่ก็ยากแล้วนะครับไป1 2และ3ครับ ว้าวเฮ้ย โอ้โห สวยเลยครับใบนี้ เป็นแอสการ์ดนะครับ โอ้โหใบนี้ก็คือเป็นกาแล็กซี่นะครับเป็น double R นั่นเองนะครับ แล้วก็คู่กับใบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูใบใหญ่ big card กันหน่อยนะครับ ไม่แน่ครับอาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้นะครับ อาจจะมีวิบวับนะครับใน1กล่องนะครับ ทั้ง2ใบเลยก็ได้นะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้เรามาลุ้นพร้อมกันดีกว่านะครับ สำหรับคนรักการ์ดก็ นะครับ สะสมกันนะครับ ลุ้นใบแรกครับ แน่นอนครับใบนี้ไม่มีครับเป็นธรรมดานะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าจะเป็นใบที่หายากหรือเปล่านะครับ พอตอนนี้มีแคมเปญพิเศษนะครับ มีโปรพิเศษก็คือใช้ N นะใบ N ธรรมดาแล้วก็ NS นะครับ กี่ชุดกี่ชุดก็ว่าไปนะครับ สามารถแลกใบพิเศษได้ด้วยนะครับอ่ะเป็นธรรมดาเลยนะครับ1 2และ3อู้ใบนี้ก็สวยและใบนี้ ว้าวนะครับ อันนี้รู้สึกจะเป็นใบที่จะเปิดได้เจอประจำนะครับ โอเคสรุปแล้วนะครับ รอบนี้เราได้วิบวับนะครับ เป็นวิบวับใบนี้ใบรวมนะครับของแอสการ์ดนะครับนี่ ว้าวสวยงามครับ065โอเคเลยนะครับอ่ะแล้วไว้พบกันในคลิปต่อไปนะครับ ว่าผมจะมีลุ้นอะไรอีกหรือเปล่านะครับนานๆลุ้นทีเจอกันทีไม่เป็นไรนะครับ ฟังเพลงให้เพลินนะครับ สวัสดีครับ
เปิดกล่องการ์ดครั้งแรกในชีวิต มีทั้งยูยูฮาคุโชที่รอคอย ทุกภาพลายเส้นมีความหมาย ความรักที่มีต่อการ์ดไม่เคยจาง การ์ดที่รักในโลกของเรา เต็มไปด้วยเรื่องราวและพลัง เซนเซย่าวันพีซร่วมกัน เติมเต็มความฝันของเด็กหนวดในใจ แม้เวลาจะผ่านไป การ์ดเหล่านี้ยังคงมีค่า เป็นส่วนหนึ่งในความฝัน เป็นความสุขที่ไม่เคยหายไป การ์ดที่รักในโลกของเรา เต็มไปด้วยเรื่องราวและพลัง Dragon Ball One Piece ร่วมกัน เติมเต็มความฝันของเด็กหนวดในใจ การ์ดที่รักในมือของฉัน คือความฝันและความรักที่ไม่เลือนหาย